ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับทาง แฟนเพจนะครับของ นะครับ Kong Kawin นะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับ Kong Kawin อยากจะมานะครับมา พูดในเรื่องของ product นะครับ ซึ่งนะครับหลายๆคนนะครับ ตอนนี้นะครับก็ ถือว่านะครับถือว่า ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดนั่นเองนะครับ ในช่วงนะครับ เวลาประมาณ 6 เดือนนะครับที่ผ่านมานะครับ ก็ จากอาชีพนะครับหลายๆอาชีพนะครับก็ บางคนนะครับก็ อาจจะถูกเลิกจ้างนะครับหรือว่าบางคนอาจจะ โดย ปิดกิจการนะครับปิดกิจการหรือว่าปิดธุรกิจนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับก็เป็นตัวของ Kong Kawin นี่เองนะครับก็เรานะครับได้รับผลกระทบเต็มๆนะครับจากโควิด เพราะว่า Kong Kawin เองนะครับก็อยู่ใน field งานนะครับในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับก็ ตั้งแต่นะครับ เรียนจบมานะครับ ตัว Kong Kawin เองนะครับก็เรียนด้านบริหารธุรกิจนะครับก็เป็น แต่ออกมา field งานนะครับอยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็ได้ว่านานพอสมควรนะครับเกือบ 20 ปีนะครับแต่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ จากโควิดนะครับก็ทำให้เรานะครับ ไม่มีงานก็พูดง่ายๆก็คือว่างงานนะครับโดย ปริยายหรืออัตโนมัตินั่นเองนะครับ ทุกคนนะครับเขาบอกว่านะครับมีขึ้นมีลงตาม วาระนะครับแต่ว่า ตราบใดที่เรายัง นะครับไม่หยุดนิ่งนะครับเราพร้อมที่จะ ลุกขึ้นมาแล้วก็ สู้ต่อนะครับ หรือมา face up your life นะครับ face up your life นะครับเพื่อให้ชีวิต ได้เดินต่อแล้วก็มีความสดชื่นนะครับ อ้าวเข้ามาในเรื่องของ Product นะครับก็ Kong Kawin อยากจะมาแนะนำวันนี้นะครับก็ ตัว Product ของ Kong Kawin เองนะครับก็ เป็นนะครับ น้ำส้มคั้นแท้ 100% นะครับ น้ำส้มคั้นแท้ 100% นะครับ ที่มานะครับของน้ำส้มคั้นก่อนที่จะมาเป็นน้ำส้มคั้นนะครับ ของ Kong Kawin เองนะครับก็ ทาง เริ่มเลยนะครับว่า Kong วินเองนะครับก็ <coughs> ชอบนะครับชอบดูแลสุขภาพนะครับดูแล ออกกำลังกายนะครับกินอาหารให้เป็นประโยชน์นะครับเราก็เลยนะครับ คิดว่าถ้าเราจะเอาอะไรเข้า ใส่ในร่างกายนะครับเราควรจะบริโภคในสิ่งที่มีประโยชน์เท่านั้นนะครับก็นะครับจากที่นะครับทาง material หรือว่าวัตถุนะครับของ Kong วินเองนะครับจากสวนนะครับจาก ส้มนะครับส้มเขียวหวานนะครับเราก็มาพัฒนาในการต่อยอดนะครับที่จะ มาตอบโจทย์ให้กับสำหรับคนรักสุขภาพจริงๆนะครับที่ได้รับวิตามินไฟเบอร์นะครับจากส้มเขียวหวานเต็มๆ 100% นะครับ ตัวแบรนด์ของ Kong วินมีชื่อว่านะครับภูเรือนะครับ น้ำส้มคั้นสดภูเรือนะครับก็ <coughs> อยากจะมาฝาก ทุกคนนะครับที่ได้ดื่มน้ำส้มหรือว่ารักสุขภาพมาทานน้ำส้มเขียวหวาน สดนะครับในแบรนด์ภูเรือนะครับแล้วก็ทำไมถึงเป็นส้มเขียวหวานภูเรือนะครับเพราะว่าภูเรือนะครับแหล่งปลูกส้มนะครับที่เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับซึ่งอยู่ที่ภูเรือจังหวัดเลยนั่นเองนะครับซึ่งที่ภูเรือนะครับก็ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าอุณหภูมินะครับที่ปลูกส้มเนี่ย มีอากาศเย็นนะครับซึ่งส้มก็เหมาะในการปลูก เป็นอย่างมากแล้วก็มี ผลิตผลนะครับซึ่งเหมาะสำหรับมาทำน้ำส้มคั้นสดนะครับใน ส้มเขียวหวานสายพันธุ์ภูเรือนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการ branding เป็นส้มเขียวหวานพันธุ์ภูเรือ by กวินนะครับแล้วก็ ในตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็ไม่ใส่นะครับ ไม่ใส่สารกันบูดนะครับไม่ใส่สารกันบูดนะครับ แล้วก็นะครับไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับ ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับแล้วก็ไม่ใส่ หัวเชื้อนะครับแล้วก็ไม่ใส่สารแขวนลอยนะครับ ก็นะครับเราเป็นน้ำส้มสด 100% นะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับ แบรนด์น้ำส้มสดภูเรือกวินนะครับก็ฝากติดตามทาง Facebook แล้วก็เพจนะครับน้ำส้มสด ภูเรือกวินนะครับแล้วก็นะครับคอย ติดตามหรือว่าแชทส่งข้อความมาครับเรามีทั้ง ผลิต ในส่งของ dealer นะครับแล้วก็ ขายปลีกนะครับแล้วก็เราจะมา ในเร็วๆนี้นะครับเราจะเปิด shop อยู่ที่แยกบางคูวัดก็ฝากด้วยนะครับใน FC 345นะครับก็แยกบางคูวัดนะครับ น้ำส้มสดภูเรือกวินนะครับก็ ฝากนะครับแบรนด์ใหม่นะครับอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ